สวัสดีครับ ลงทุนหุ้นอเมริกานะครับ episode นี้เป็น episode ที่ผมอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆมากที่สุดเลยนะครับ ต้องรบกวนเพื่อนๆสละเวลาดูให้จบเลยนะครับ เพราะว่ามีผลไม่มากก็น้อยต่อทั้งมือเก่าและมือใหม่แน่นอนนะครับ เพราะ episode นี้เป็นสิ่งที่ผมเคยผิดพลาดมาในอดีตนะครับ สมัยเมื่อเข้าตลาดหุ้นแรกๆนะครับ เกี่ยวกับหุ้นที่ให้ปันผลสูงนะครับ ว่าการเลือกหุ้นปันผลที่ดีนะครับ จะต้องดูอะไรบ้างนะครับ จะต้องเลือกยังไงนะครับ หุ้นที่เอาปันผลมาหลอกพวกเรานะครับ หรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่า yield trap แปลเป็นภาษาไทยก็คือพวกกับดักหุ้นปันผลนะครับกับอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือหุ้นเล็กๆ ยิบยิบย่อยๆเนี่ยนะฮะที่เอาปันผลมาล่อเรานะครับ ก็คือหุ้นพวก penny stock นะครับสองหัวข้อนี้นะครับจะเป็นหัวข้อที่เอามาพูดในวันนี้นะครับ ซึ่งสำคัญมากๆต่อการลงทุนในระยะยาวของพวกเรานะครับ ผมขอเกริ่นเรื่องกับดักปันผลก่อนเลยนะครับไอ้กับดักปันผลนี่มันคืออะไรนะฮะมันมีอยู่สองตัวแล้วเพื่อนๆสองตัวนี้นะครับอย่างตัวแรกเนี่ยเป็นเป็นพวกหุ้นเข้าใหม่ครับหุ้นที่แบบว่าเพิ่งเข้ามาไม่เกินห้าปีไม่เกินสองปีเนี่ยเวลาหุ้นเขา no name เข้ามาเนี่ยเขาจะใช้กับดักปันผลนะครับคือเอาปันผลมาล่อนะครับพวกยิวสูงๆนะครับเวลาหุ้นมันถูกใช่ไหมครับแล้วปันผลมันสูงเนี่ยเป็นใครใครก็อยากได้นะครับแต่เมื่อดูเนื้อในบริษัทจริงๆนะครับมีทั้งหนี้สินนะครับรายได้ไม่โตกระแสเงินสดอ่อนแอแต่ให้ปันผลสูงซึ่งตัวนี้นะครับเอามาล่อให้ผู้ลงทุนมาติดกับดักตรงนี้นะครับทีนี้เมื่อถึงเวลานะครับปันผลที่จ่ายอยู่สูงขึ้นนะครับก็จะถูกตัดปันผลลงนะครับเนื่องจากมันไม่มีเงินจ่ายแล้วครับรายได้ไม่ดีกระแสเงินสดอ่อนแอจะเอาที่ไหนมาจ่ายแล้วก็ปล่อยให้หุ้นมันตกตกตกลงจนหุ้นมันตายซะอย่างนั้นเองนะครับกับอย่างที่สองคือบริษัทที่เข้ามานานแล้วนะครับมีประวัติในตลาดหุ้นแล้วทำผลงานได้ไม่ดีนะครับรายได้ก็ไม่ดีหนี้สินก็เยอะกระแสเงินสดก็ค่อยๆอ่อนลงเรื่อยๆนะครับแต่ยังคงขึ้นปันผลเรื่อยๆรายได้ไม่ดีก็ยังคงจ่าย สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆนะครับสักวันหนึ่งหุ้นจะต้องอ่อนแอแล้วก็ตกลงมาเรื่อยๆอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับอันนี้คือธรรมชาติสองอย่างของกับดักหุ้นปันผลนะครับเพื่อนๆลองจินตนาการตามผมดูดีนะครับเราเปิดธุรกิจนะครับเราหาเงินมาได้หนึ่งร้อยบาทเราควรจ่ายปันผลสักกี่เปอร์เซ็นต์ดีครับมันก็ต้องดูหลายๆอย่างใช่ไหมครับแต่แน่ๆนะฮะผมจะไม่จ่ายปันผลระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนแล้วเหลืออยู่ ยี่สิบ เอาไปทำอะไรครับเพื่อนๆต้องลองคิดตามหลักความเป็นจริงนะครับว่าเรามีบริษัทหนึ่งบริษัทเราจะต้องมีเงินมากกว่าครึ่งนะครับในการที่จะเอาเงินที่เหลือเนี่ยฮะมาลงทุนต่อนะครับลองคิดดูว่าเอ้ยทำไมหุ้นอย่าง Nvidia อย่าง Google ทำไมไม่จ่ายปันผลอย่าง Apple ที่มีเงินสดในคลังมากที่สุดในโลกเนี่ยถึงจ่ายปันผลระดับแค่ศูนย์กว่าถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นแล้วกลับกันหุ้นโนเนียมเป็นใครมาจากไหนถึงจ่ายปันผลได้ระดับ สิบ ยี่สิบ บางทีไป แปดสิบ ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้มันมีนะครับมันอาจจะมีหุ้นดีในนั้นก็ได้นะครับแต่ผมรับประกันแน่นอนเลยว่าหุ้นเหล่านี้มีความเสี่ยงมากๆนะครับไม่ใช่ไม่มีความเสี่ยงเลยอันนี้คือธรรมชาติของบริษัทนะครับของความเป็นจริงนะครับเช่นหาได้ร้อยนะครับควรจะมีสัก หก สิบถึงเจ็ดสิบ กลับมา reinvest นะครับ กลับมาพัฒนาบริษัทถูกต้องไหมครับ เราลงทุนในหุ้นพวกบริษัทเหล่านี้สามปี ห้า ปี หุ้นมีแต่จะตกต่ำลงเรื่อยๆนะครับ ราคาและปันผลน่ะไม่ช้าก็เร็วนะครับ จะต้องตัดแน่นอนครับ เพราะว่ามันจะไม่มีเงินจ่ายแล้วในท้ายที่สุดช้าหรือเร็วแค่นั้นเองนะครับ แล้วเพื่อนๆคิดดูว่าเงินที่เราจะเกษียณในภายภาคหน้าลดต่ำลงเรื่อยๆอย่างนี้มันเป็นอะไรที่มันยอมรับไม่ได้แน่นอนนะครับ เราจะต้องมีวิธีการดูวิธีการเลือกหุ้นปันผลให้ถูกต้องหุ้นอเมริกาไม่ได้ว่ายากมากเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่ได้ง่ายสักขนาดนั้นนะครับ มันก็จะต้องมีวิธีการดูเช่นกันครับ แต่ของผมนะครับเป็นคนที่ไม่ชอบตัวเลขเหมือนกันนะ ไม่ชอบบัญชีเลย ใจเขาใจเรานะครับ การลงทุนนี่อยากให้มันสนุกด้วย อยากให้มันแบบมีพลังในการลงทุนด้วยนะครับ อะไรที่มันยากเกินไปมันจะน่าเบื่อนะครับ วันนี้ผมมีวิธีการเลือกหุ้นปันผลแบบง่ายมากๆนะครับ แล้วก็ง่ายจริงๆ มันเป็นวิธีพื้นฐานในการดูนะครับ ผมมีวิธีการเลือกหุ้นปันผลที่มั่นคงและเติบโตยังไงบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับผมหยิบยกหุ้น Lowe's นะครับ Lowe's Companies เป็นหุ้นค้าปลีกนะครับ หุ้นนี้นะครับ เป็นหุ้นที่มีมายาวนานแล้ว แล้วก็อยู่ในกลุ่มที่จ่ายปันผลได้มั่นคงที่สุดในตลาดหุ้นอเมริกานะครับ เขาอยู่ในกลุ่มระดับท็อปเลย เราจะเอาหุ้นนี้เนี่ยอิงเป็นตัวตั้งเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกับหุ้นที่เป็นกับดักปันผลนะครับ วิธีการเช็คแต่ละหุ้นนะครับ เช็คเหมือนกันทุกหุ้นเลยนะครับ เป็นวิธีการเช็คอย่างง่ายๆเลยนะครับ ใครๆก็ทำได้ แล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากเครียดมากๆอะไรอย่างนั้นนะฮะ วิธีแรกนะครับ เพื่อนๆเข้าเว็บ Seeking Alpha เหมือนเดิมเลยนะครับ ไปตรงแท็บ Dividends คลิกเข้าไปเลย เลื่อนมาข้างล่างเลยครับผม ที่เราจะใช้นะครับก็คือตรง dividend summary นะครับ ช่องแรกนะครับเป็นตัวเปอร์เซ็นต์ปันผลที่เขาจ่ายนะครับเขาจ่ายอยู่ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ อันที่สองคือเป็นจำนวนเงินนะครับดอลลาร์ที่เขาจ่ายต่อปีนะครับ อันดับที่สามตรงนี้นะครับหนึ่งในตัวแปรสำคัญนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้า คืออะไร payout ratio คือคิดง่ายๆนะครับว่าหามาได้ หนึ่งร้อย นะครับ จ่ายปันผลไปเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ของทั้งหมดนะครับ หาร้อยจ่าย ยี่สิบเจ็ด เท่ากับว่ามันโอเคใช่ไหมครับ เพราะว่าเราเหลืออีกตั้ง เจ็ดสิบสาม นะครับ กลับมาลงทุนนะครับ จะเอาไปลงทุนซื้อบริษัท หรือเอาไปพัฒนาทำ อาร์ แอนด์ ดี หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้บริษัทเติบโตไปได้ในอนาคตนะครับ แต่ถ้าตรงนี้นะครับ มันเป็นแบบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เท่ากับเราเหลือเข้าบริษัท ยี่สิบ เท่านั้นเอง มันจะเอาไปทำอะไรได้ถูกไหมครับ ในโลกของความเป็นจริง เงินแค่นี้นะครับ มันไม่มีทางโต มันไม่มีทางแข่งกับใครเขาได้หรอกครับ ในโลกปัจจุบันที่มันแข่งกันหนักหนาสาหัสขนาดนี้ถูกไหมครับ แล้วเราจะฝากอนาคตกับหุ้นที่เหลือประมาณ สิบ หรือ ยี่สิบ แค่นั้นแหละครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมให้ความสำคัญมากๆเลยนะครับ เหมือนอย่าง episode ที่แล้วนะครับ ใครติดตามมาก็คงจะรู้ดีนะครับว่าการที่เงินปันผลเติบโตนะครับ เพื่อนๆส่วนมากจะเข้าใจผิดว่าเราควรจะต้องดูตรงนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์ปันผลที่เขาจ่าย มันไม่ใช่สักทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นตัวเปอร์เซ็นต์ที่จะเปลี่ยนแปลงตามราคาของหุ้นนะครับ สมมติจ่ายปันผลที่ สี่ เหรียญต่อปี ถ้าหุ้นลงนะครับจาก สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะขึ้นไปเป็น สองเปอร์เซ็นต์ กว่า สามเปอร์เซ็นต์ ตราบใดที่หุ้นยังลงอยู่ และจ่ายปันผลเท่าเดิมอยู่นะเปอร์เซ็นต์ยิวนี่ครับมันจะขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่กลับกันนะครับเฮ้ยเศรษฐกิจเริ่มดีแล้วหลายๆอย่างมันเริ่มดีขึ้น แต่จ่ายปันผลที่ สี่ ดอลลาร์เท่าเดิมนะครับราคาหุ้นขึ้นนะครับแต่ตัวนี้นะครับมันจะกลับลงมาเรื่อยๆนะครับจาก สอง กว่าจาก สาม ก็อาจจะเหลือประมาณ สอง แล้วก็ลดมา หนึ่ง กว่าประมาณนะครับอันนี้คือธรรมชาติของ dividend yield นะครับโดยมีข้อแม้ว่าจ่ายปันผลเท่าเดิมไม่มีการโตเลยนะครับตัวนี้ต่างหากครับที่เราโฟกัสนะครับก็คือการขึ้นปันผลในอัตราเฉลี่ย ห้า ปีนะครับตัวนี้จำเป็นที่จะต้อง สอง หลักนะครับหรือไม่ก็ต้องเกือบๆนะครับโอเคยังพอรับได้ไอ้ที่รับไม่ได้เลยนะครับก็คือหุ้นที่จ่ายปันผลเฉลี่ยขึ้นประมาณ หนึ่ง สอง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะชนะเงินเฟ้อไม่ได้นะครับตรงนี้นะครับคือยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับอันนี้มันคือเป็นอะไรที่รองลงมานะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆติดตามท้ายคลิปนะครับผมมีเปรียบเทียบเลยนะครับหุ้น A ที่ให้ปันผลเยอะ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับกับหุ้น B นะครับที่ให้ปันผลเฉลี่ย สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยระยะเวลา long term นะครับตัวไหนมันจะดีกว่ากันนะครับเดี๋ยวมาดูกันท้ายคลิปนะครับแล้วจะเห็นภาพเลยว่าตัวไหนดีกว่ากันนะครับมาช่องต่อไปตรงนี้คือปีที่ปันผลเติบโตนะครับเขาเป็นหนึ่งในพวกราชาหุ้นปันผลอยู่แล้วนะครับห้าสิบเก้าปีเป็นรุ่นสู่รุ่นได้เลยนะครับหนึ่งในหุ้นที่เหมาะแก่การฝากเกษียณไว้ได้จริงๆเช็คขั้นต้นแค่นี้มันก็น่าจะโอเคแล้วนะครับแต่ผมขออนุญาตลงไปอีกนิดนึงนะครับไม่ได้ถึงกับแบบโอ้โหบัญชีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับอยากให้เห็นภาพนิดนึงว่าไอ้ตรง payout ratio ตรงนี้มันมาจากไหนนะครับเพื่อนๆขึ้นไปด้านบนเลยนะครับเข้าไปตรงที่ financials นะฮะเราใช้อยู่สองตัวนะครับ income statement นะครับกับ cash flow นะครับจริงๆถ้าจะเช็คให้ลึกนะครับจะต้องเช็คในส่วนของ balance sheet พวกหนี้สินนะครับ debt to equity นะครับก็คือว่าอัตราหนี้สินต่อทุนนะครับแต่พวกนั้นแบบมันมันค่อนข้างจะลึกแล้วก็บัญชีจ๋าๆเลยนะครับผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับแต่ผมว่าถ้าดูแบบนี้มันพอจะเห็นภาพได้แล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับลงมาเรื่อยๆเลยครับที่เราจะดูนะฮะ ดูตัวนี้นะครับหรือตัวนี้ก็ได้นะครับสองตัวเหมือนกันต่างกันไม่มากนะครับ Basic อี พี เอส นะครับพวกกำไรต่อหุ้นนะครับคำนวณหักลบอะไรทุกอย่างหมดแล้วนะฮะผมขยายให้มันดูดีหน่อยนะครับขยายใหญ่นึงรูปผมเล็กนิดนึงนะครับไม่เป็นไรตัวเลขสำคัญกว่าเราดูกันสามตัวนะครับเพื่อนๆ Basic อี พี เอส นะฮะแล้วก็ Dividend นะครับ per share ปันผลต่อหุ้นนะครับแล้วก็ Payout Ratio นะครับอัตราในการจ่ายออกไปนะครับปี สองพันสิบแปด นะครับบริษัทโลหาได้สี่เหรียญต่อหุ้นนะครับแล้วก็มาสองมาห้ามาเจ็ดมาสิบสองนะครับหลักการดูความเติบโตของบริษัทเป็นหนึ่งในพื้นฐานเลยนะครับเราต้องเลือกบริษัทที่มีการเติบโตขึ้นทุกๆปีนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับตรงนี้มันลดลงมาครึ่งหนึ่งนะครับแต่ต่อไปมันสามารถเติบโตได้ก็โอเคนะฮะในเมื่อเรารู้กำไรต่อหุ้นแล้วนะครับปันผลต่อหุ้นบ้างนะครับเขาหาได้สี่นะครับเขาจ่ายไปแค่ หนึ่งจุดห้าแปด ปีล่าสุดนะครับหาได้สิบสองจ่ายไปแค่สามเท่านั้นเองนะครับมันเลยคำนวณเป็น payout ratio นะครับเพื่อนๆเท่ากับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับบริษัทคำนวณแล้วหาได้หนึ่งร้อยนะครับแล้วก็จ่ายปันผลให้ผู้ถือหุ้นนะครับประมาณ ยี่สิบสาม เท่านั้นเองนะครับมีเหรียญประมาณ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด ในการที่จะเอามา reinvest บริษัทนะครับให้บริษัทสามารถแข่งขันต่อไปได้นะฮะเพื่อนๆมาดูในส่วนของ dividend per share เห็นไหมครับว่ามันขึ้นทุกๆปีเลยนะครับ หนึ่ นึ่งจุดห้า หนึ่งจุดแปด สอง สองจุดสาม สาม นี่คือตัวอย่างของปันผลที่เติบโตที่ดีนะครับ Payout ratio นะครับ จริงๆไม่ควรเกิน หกสิบถึงเจ็ดสิบ นะครับ หกสิบ ยังพอรับได้แต่ เจ็ดสิบ นี่เริ่มไม่ไหวแล้วนะครับ นี่ครับ เท่ากับค่าเฉลี่ยตรงนี้เขาค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ ส่วนมากจะเป็นระดับ ยี่สิบถึงสามสิบ เท่านั้นเอง และสิ่งสำคัญต่อไปที่จะเป็นการ double check ของเรานะครับ ก็คือกระแสเงินสดครับ ซึ่งกระแสเงินสดนั้นหมายถึงความแตกต่างระหว่างเงินเข้าและเงินออกของบริษัทนะครับ การที่เราเช็คเนี่ยเป็นการ double check ความเสี่ยงของบริษัทได้ดีเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เพื่อนๆขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ แล้วก็หาคำว่า cash flow นะฮะ คลิกเข้าไปเลยครับแม่เวลาเช็คพวกตัวเลขนี่รูปผมมันเกะกะจริงๆเลยครับเพื่อนๆ เลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะครับ ข้างล่างสุดเลย เพื่อนๆหาคำว่า free cash flow per share นะครับ ทุกอย่างจะต้องเป็น per share นะครับ เขาคำนวณออกมาต่อหุ้นให้พวกเราแล้วนะฮะ เรามาดูเลยครับว่า สองพันสิบแปด นะครับ cash flow เขามีการคงคลังได้ดีมากๆเลยนะครับ มีการหมุนเวียนได้ดีเลยครับ ปีล่าสุดเลยนะครับ ก็คือปี สองพันยี่สิบสอง per share เขาอยู่ สิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด ถ้าเราย้อนกลับไปนะครับ เขาหาได้ สิบสอง นะครับ จ่ายแค่ สาม นะครับ แล้วเขายังมี free cash flow อีก สิบเอ็ด นะครับเพื่อนๆ นี่มันคือการเป็น double check ความเสี่ยงนะครับ เท่ากับบริษัทนี้มีเงินคงคลังที่เยอะมากๆนะครับ บริษัทค่อนข้างรวยพอสมควรนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ทำให้ปีนี้นะครับ ล่าสุดเลย บริษัทโลนั้นเพิ่งประกาศเพิ่มปันผลถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่คือ dividend growth rate นะครับ ไม่ใช่ตรง yield นะครับ นี่แหละครับคือภาพรวมนะครับในการดูในการเลือกหุ้นปันผลที่ดีนะครับ ว่าจะต้องมีการเลือกยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คตรง dividend history นะครับ คือประวัติการจ่ายปันผลของบริษัทโลนะครับ เพื่อนๆขึ้นไปนะครับ เข้าไปที่ dividend เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ไปคำว่า dividend history นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ อันแรกนะครับเป็นประวัติการจ่ายปันผลแล้วก็การเทียบเคียงกับคู่แข่งนะครับว่าบริษัทโลนี้อยู่จุดไหนนะครับในส่วนของเรื่องปันผลนะฮะ บริษัทมีการเติบโต ห้าสิบเก้า ปีนะครับ อย่างที่บอกทั้งการเติบโตแล้วก็การจ่ายต่อเนื่องนะครับ โดยที่คู่แข่งเนี่ยส่วนมากเลยนะครับ ค่าเฉลี่ยเขาจะอยู่ที่ หนึ่ง ปีนะครับ หรือว่าถ้าไม่เพิ่มเนี่ยมันก็ยังมีการจ่ายติดต่อกันนะครับ ก็เฉลี่ยอยู่ที่ สาม ปี ซึ่งนี่คือความแตกต่างไประดับ พันเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ของหุ้นทุกตัวนะครับ ที่ไม่ใช่แค่ เอส แอนด์ พี นะครับ คือตลาดรวมๆเลยนะครับ เปรียบเทียบกับโลนะครับ โลนี่คือ king เลยก็ว่าง่ายๆนะครับ คือเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆลงมาด้านล่างนะครับ อันนี้จะเป็นภาพที่เห็นได้ชัดมากๆ หุ้นที่จ่ายปันผลที่ดีนะครับ ไม่ควรจะต้องตัดปันผล และควรจะต้องเติบโตทุกๆปีนะครับ ตรงนี้คือเขาจ่ายปันผลนะครับ แต่ว่ามันแบบเป็นอะไรที่เพิ่งเข้าตลาดนะครับ บริษัทยังเติบโตไม่มากนะครับ เขาเลยจ่ายปันผลน้อยนิดเดียวนะครับ แต่ว่าจะเริ่มมีจ่ายเยอะตั้งแต่ตรงนี้ฮะ แล้วก็เติบโตเป็นขั้นบันไดเลยครับ นี่คือตัวอย่างที่ดีมากๆนะครับ เหมาะแก่การฝากอนาคตเกษียณไว้กับหุ้นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเลื่อนลงไปนะครับ จะเห็นอย่างที่ผมบอกนะครับว่าตั้งแต่ หนึ่งเก้าแปดเก้า เลยครับ แค่ ศู ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับ ก็อย่าเอามาเทียบกับเงินตอนนี้นะครับ ถ้าให้แฟร์ก็ต้องคำนวณคิดตามเงินเฟ้อด้วยนะครับ เพื่อนๆคงจะได้เห็นภาพแล้วนะครับว่าการเช็คหุ้นปันผลนะครับ การดูการเติบโตที่ดีของหุ้นปันผลเป็นยังไงนะฮะ เช็คได้ง่ายที่สุดแล้วครับ ไม่มีอะไรง่ายกว่านี้อีกแล้วครับเพื่อนๆ ผมคิดว่ามันไม่ยากเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่ทำให้การดูหุ้นนี่น่าเบื่อ กลับกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่เป็นกับดักหุ้นปันผลดีกว่าครับ ว่ามันมีหน้าตาเป็นยังไงนะฮะและนี่คือหนึ่งในตัวอย่างกับดักหุ้นปันผลแบบชัดๆเลยครับตัวนี้นะฮะ นี่บริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์อเมริกามานานแล้วด้วยนะครับ บริษัทนั้นเข้ามานะครับ ก็จ่ายปันผลสูงเลยนะครับ เข้ามาด้วยราคาที่ไม่สูงมากนะครับ ประมาณสัก ยี่สิบ ต้นๆเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยครับ เข้ามาปุ๊บจ่ายปันผลเลยทันทีนะครับ เอาปันผลเนี่ยมาล่อให้ผู้ถือหุ้นเลยครับ เพื่อการระดมทุนเข้าไปเรื่อยๆนะครับ วันเวลาผ่านไปนะครับ ปันผลจ่ายไปเรื่อยๆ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 มาตรงนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ เฮ้ยบริษัทเหมือนว่าจะดีว่า ปันผลก็ยังมีการจ่ายขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ตรงนี้มันเป็นขั้นบันไดที่สูงมากๆ เหมือนกันเลยครับ ทุกอย่างมันเหมือนดีหมดเลย ราคาหุ้นก็ขึ้น ปันผลก็ขึ้น ที่จะรู้ถึงสัญญาณที่มันผิดปกติ เพราะนักลงทุนรายย่อยมีเยอะครับ การดูแค่กราฟ แค่ปันผล แค่เปอร์เซ็นต์ยิวบอกได้เลยว่าไม่พอแล้วเสี่ยงมากๆนะครับ เมื่อถึงจุดสูงสุดนะครับ แล้วมันค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับ เจอวิกฤตการเงินที่ใหญ่ระดับต้นๆของโลกเลยนะครับ แต่ทรายมันมีมาตั้งแต่ตรงนี้แล้วล่ะฮะ แล้วทำไมอยู่ดีถึงมาทิ้งดิ่งได้ขนาดนี้นะครับ ลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใจไม่ดีแล้วนะครับ แค่ สามสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใจแป้วแล้วนะฮะถ้ามาดูตรงนี้นะครับ ชัดแจ่มแจ้งเลยนะครับ เพราะว่าบริษัทดีมาตลอดนะครับ เจอวิกฤตการเงินเข้าไปตัดปันผลทันทีเลยครับ ในฐานะที่เคยถือหุ้นนะครับ หุ้นที่ทำได้ดีจ่ายปันผลมาตลอด แล้วอยู่ดีมาตัดปันผลไปนะครับ ใจแป้วครับบอกตรง แล้วก็ไม่มั่นใจในหุ้นเหล่านั้นอีกแล้วนะครับ ฟอร์ดนั้นตัดปันผลตอนช่วงวิกฤตนะครับ แต่เมื่อมองกลับไปนะครับ ฟอร์ดทำได้ถูกต้องแล้วนะครับ เพราะว่ายอมตัดแขนตัดขานะครับ เพื่อจะรักษาร่างกายที่เหลือไว้นะครับ แต่จริงๆผมว่าการขึ้นปันผลเรื่อยๆเนี่ย โดยที่การเงินของบริษัทไม่ดีหรือรายได้ไม่ดีนะครับ มันเหมือนชนักติดหลังนะครับ ที่ติดหุ้นตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จะตัดก็ไม่ได้ คือตัดนี้ร่วงแน่นอนนะครับ ถ้าเช็ครายได้นะครับ ย้อนกลับไปเนี่ย ผมว่ารายได้น่าจะไม่ดีด้วยนะครับ เสียดายมันไม่มีให้เช็คไปไกลได้ถึงขนาดนั้นนะฮะ ในแต่ละบริษัทนะครับ นโยบายของบริษัทไม่เหมือนกันนะครับ แล้วคุณธรรมของ ซี อี โอ ของคณะกรรมการบริษัทก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ ไม่ใช่ทุกบริษัทจะเป็นคนดีนะครับ เพื่อนๆลองดูปัจจุบันนี้นะครับ เงินมันเปลี่ยนคนได้ มันคือความจริงที่โหดร้ายของโลกณวันนี้นะครับ ถ้าเงินเยอะพอนะครับ การที่จะมีกลุ่มสักกลุ่มหนึ่งที่เป็นผู้บริหารที่ดึงเงินนักลงทุนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แล้วปล่อยให้หุ้นตายในโลกนี้มันมีนะครับ มันมีอย่างนั้นจริงๆครับ อันนี้มันเหมือนว่าปล่อยให้หุ้นมันตายไปเลยครับ ทิ้งผู้ถือหุ้นเลยนะครับ หรือบางทีนะครับ มันไม่ต้องตัดครับ มันสามารถลดปันผลได้นะครับ แต่นี่คือเหมือนเขาทิ้งเลยนะครับ ในเมื่อทิ้งปุ๊บรออะไรครับ ก็ดิ่งเลยครับนี่ฮะมันตรง แนวเดียวกันเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆดูหลังจากนั้นนะครับ มันไม่ฟื้นเลยครับ ตรงนี้คือจุด peak ของโลกนะครับ โลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทางเทรนด์ที่มันจะมาเป็นเทรนด์ของโลก หุ้นที่ดีมันสมควรจะต้องวิ่งนะครับ ช่วงนี้คือเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple Amazon Microsoft ต่างๆ คือพุ่งกันหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเงินเป็น Healthcare ก็พุ่งนะครับ แต่ดูหุ้นตัวนี้ครับ ยิ่งนานยิ่งลงครับ และผมถามว่าฝากเงินเกษียณไว้กับหุ้นแบบนี้แหละครับ ลองเปรียบเทียบกับโลที่เพิ่งเช็คมาตัวแรกนะฮะ มันขึ้นไปไม่ได้อีกแล้วนะฮะ เราลองไปดูรายได้ของเขานะครับ ถ้า ห้า ปีหลังสุดนะครับ เรายังพอเช็คกันได้นะครับ เพื่อนๆลองมาดูเลยกันว่า Basic อี พี เอส นะครับที่เราเช็ค เห็นไหมครับว่า สองพันสิบเจ็ด ติดลบนะครับ วงเล็บคือติดลบคือขาดทุนนะฮะ ที่เหลือคือ ศูนย์จุดสี่สาม ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดห้าหนึ่ง แค่นี้ก็ผิดหลักการของการเลือกหุ้นแล้วครับ เพราะว่าหุ้นจะต้องเติบโตเป็นขั้นบันไดนะครับ ผิดพลาดปีนึงสองปียังพอให้อภัยได้นะครับ แต่ถ้าผิดพลาดแบบว่าเรื่อยๆซ้ำๆซากๆนะครับ และถึงขนาดว่าขาดทุนนี่มันค่อนข้างที่จะให้อภัยยากนะครับ มันไม่ควรจะฝากความหวังไว้แล้ว นี่คือ Basic อี พี เอส นะครับ แล้วมาดูว่าเขาจ่ายปันผลยังไง การจ่ายปันผลนะครับ หนึ่งจุดห้าสอง หนึ่งจุดหนึ่งหก ศูนย์จุดแปด สองจุดห้า ศูนย์จุดสี่ คือหุ้นปันผลที่ดีก็ไม่ควรจะมาขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ครับ มันเหมือนว่ามันเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ หุ้นปันผลที่ดีจะต้องเติบโตเป็นขั้นบันไดเหมือนโลนะครับ ไม่มีมาขึ้นขึ้นลงลงตามสถานการณ์อย่างนี้มันไม่ใช่ขายของเล่นนะฮะ Payout ratio ดูครับ ไม่สามารถวัดค่าได้ครับ เพราะว่ามันขาดทุนนะครับ ปีนั้น สองร้อย กว่า ร้อย กว่าเนี่ยเพื่อนๆลองดูเองนะครับ ขาดทุน หนึ่งจุดสี่แปด ยังต้องจ่าย หนึ่งจุดห้าสอง ได้กำไรมา ศูนย์จุดสี่สาม ยังต้องจ่าย หนึ่งจุดหนึ่งหก แค่นี้ก็ตอบได้แล้วครับ ไม่ต้องย้อนไปดูถึง ยี่สิบ ปีหรอกครับ แค่นี้ก็รู้แนวทางของบริษัทแล้วครับว่าเขาบริหารยังไง บอกได้เลยว่าคือกับดักปันผลอย่างแท้จริงครับ ที่เราเพิ่งดู ห้า ปีนะครับ ขนาดขาดทุนอย่างนั้นนะฮะ ปันผลยังเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ แล้วดูนะครับสำหรับนักลงทุนรายย่อยที่ไม่มีความรู้นะครับ หุ้น สิบสาม เหรียญ โอ้โห หาไม่ได้แล้วในตลาด หายากมาก ที่จะจ่ายปันผล สี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โห สิบสาม เหรียญนี่ลงไป หนึ่งพัน ได้กี่หุ้นเนี่ย เอาไปลงพวก Apple Microsoft พวกนี้มันได้ไม่กี่หุ้นเอง ปันผลก็น้อย เราเป็นสายปันผลนี่เราต้องปันผลแบบนี้ อันนี้คือ ห้า ปี และที่ยิ่งดู หนึ่ง ปีครับ โอ้โห ยิ่งน่าลงทุนมากเลย หุ้นกำลังขึ้นมาแล้ว นี่คือการดูคร่าวๆที่ไม่ได้เจาะลึกถึงพวก financials การเติบโตของปันผลนะครับ อันตรายมากๆนะครับ episode นี้ผมเลยอยากแชร์คลิปนี้เลยครับ เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์เลยครับ หรือกด Subscribe นะครับ ให้เพื่อนๆคนไทยอีกหลายๆท่านนะครับ ได้ดูได้เห็นกันหน่อยครับ พวกการขึ้นปันผลอย่างโล สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นใน Facebook เนี่ยผมจะอัพพวกหุ้นใหญ่ๆที่ขึ้นปันผล ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ Facebook นะครับ เข้าไปติดตามกันหน่อยนะฮะ สรุปนะครับ การเช็คหุ้นปันผลนะครับ เข้า Seeking Alpha เข้า Dividend นะครับเช็คตรง Dividend Summary นะครับ แล้วก็เข้าไปเช็คตรง Financials นะครับ เช็คอยู่ สอง อย่างนะครับ ก็คือ Income Statement กับ Cash Flow นะครับ เช็ค Basic อี พี เอส นะครับ Dividend per Share นะครับ แล้วก็ Free Cash Flow per Share นะครับ ทุกอย่างต้องเป็น per share นะครับ จำไว้ แล้วก็เราเลือกเฉพาะหุ้นใหญ่ๆ ผมว่า safe ได้พอสมควรนะครับ ความเสี่ยงเราลดลงมากนะครับ การลงทุนนะครับ มันไม่มีหรอกครับที่ว่าจะลดความเสี่ยงได้ หนึ่งร้อยเป ร้อยเปอร์เซ็นต์ หุ้นใหญ่ๆอะไรก็ตามนะครับ การลงทุนของเราจะต้องลดความเสี่ยงให้ได้มากที่สุดครับ เพื่อปกป้องเงินของเราไปถึงจนเกษียณนะครับ ให้มันเติบโตแล้วก็เงินต้นยังคงอยู่นะฮะ คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับ แต่ผมขอร้องเลยเพื่อนๆว่าช่วยดูกันต่อไปนะครับ เหลืออีกสองอย่างคือกับดักหุ้นปันผลอีกตัวนึงคือพวก penny stock นะครับ กับอีกตัวหนึ่งก็คือการเปรียบเทียบให้ดูเลยว่าหุ้น A กับหุ้น B นะครับที่จ่ายปันผลมากน้อยต่างกัน ราคาต่างกัน มันให้ผลเป็นยังไงบ้างนะครับ ติดตามดูให้จบนะครับ